การใช้ท่าไม้ตายที่ต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองเป็นการใช้ท่าไม้ตายครั้งสุดท้ายในชีวิตพลังที่เก็บซ่อนงำไว้กว่า สี่ร้อย ปีคาชิโมะนั้นมีเจตนาอย่างแรงกล้าที่จะสังหารและเอาชนะสุคุนะให้ได้ในการต่อสู้ครั้งนี้สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงมหาเวทผนึกมารตอนล่าสุดครับที่คาชิโมะนั้นได้มีการเปิดเผยและก็ใช้อาคมของเขามาแล้วครับก็เรียกว่าเป็นพลังไม้ตายของเขาเลยก็ว่าได้ครับเก็บไว้ สี่ร้อย ปีครับเพื่อเธอคนเดียวครับผมเก็บพลังนี้ไว้ สี่ร้อย ปีเพื่อเอามาใช้กับสุคุนะนั่นเองครับและแน่นอนครับว่าในเรื่องของการต่อสู้ทางด้านการใช้สายเวทครับทุกการต่อสู้นั้นจะตัดสินผลแพ้ชนะกันด้วยความตายครับคาชิโมะนั้นอยากจะเอาชนะและฆ่าสุคุนะให้ได้ครับเปิดฉากการต่อสู้มาไม่ทันไรเนี่ยเรียกว่าตัวคาชิโมะเองก็คือเอาจริงเลยครับก็เรียกว่าใช้พลังอาคมของเขาเข้าต่อสู้เลยครับก็ต่อสู้กันแบบไม่กักนะผมไม่ได้รอดูชั้นเชิงท่าทีสุคุนะอะไรแต่อย่างใดครับก็พอจะเข้าใจได้ครับคือตัวคาชิโมะเองเนี่ยก็เฝ้าดูการต่อสู้ระหว่างสุคุนะกับโกโจอย่างใกล้ชิดกันมาตลอดไฟเลยนะครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปกักพลังหรือดูเชิงฝ่ายตรงข้ามแล้วครับตัวคาชิโมะเองเนี่ยก็เรียกว่าไงอ่ะเป็นผู้เจนจับในการต่อสู้อยู่แล้วคนหนึ่งครับพอเห็นพลังความสามารถสุคุนะมากันสักขนาดนี้เนี่ยจนจบไปไฟหนึ่งครับตัวคาชิโมะเองก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งหยั่งเชิงอะไรแล้วครับจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่ต้นไฟนี้เลยครับผมรู้สึกว่าตัวคาชิโมะเองเนี่ยเคารพในความเก่งกาจของสุคุนะอย่างมากเลยล่ะครับเพราะว่าสุคุนะในร่างเมงูมิเนี่ยคือร่างนี้เนี่ยมันก็มีความบอบช้ำเยินหนักอะไรกันพอสมควรครับเราจะเห็นว่าแขนข้างที่เสียหายจากการต่อสู้กับโกโจเนี่ยแขนข้างนี้เนี่ยมันยังไม่ได้รับการฟื้นฟูอะไรเลยครับทั้งทั้งที่สุคุนะเองเนี่ยก็อยู่ในสภาพร่างกายที่มีความยับเยินพอสมควรครับแต่คาชิโมะเองก็เลือกที่จะต่อสู้แบบเอาจริงเลยครับโดยที่ไม่ได้แคร์ร่างกายที่มันบอบช้ำหนักของสุคุนะเลยครับปลดปล่อยอาคมใช้พลังที่เก็บซ่อนมากว่า สี่ร้อย ปีเนี่ยเอามาเล่นงานสุคุนะกันในทันทีเลยล่ะครับคาชิโมะนั้นให้เกียรติในความแข็งแกร่งของสุคุนะเคารพในความแข็งแกร่งของสุคุนะครับและเขาเองก็พร้อมที่จะยอมตายในการต่อสู้ครั้งนี้เลยล่ะครับอาคมของคาชิโมะนั้นเรียกว่าอำพันอสูรครับพอคาชิโมะใช้อาคมของเขาเนี่ยเรียกว่าความสามารถของเขาก็ถูกยกระดับให้สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับในตอนที่ปะทะกันช่วงแรกเนี่ยอ่ะก็ยังดูแล้วไม่ได้มีท่าทีได้เปรียบสุคุนะอะไรเลยครับยังไม่สามารถที่จะโจมตีถึงตัวสุคุนะได้ด้วยซ้ำไปครับแต่พอใช้อาคมเนี่ยกลับกลายเป็นว่าสามารถต่อยสุคุนะได้ครับสามารถโจมตีใส่สุคุนะได้ครับมีการอธิบายครับว่าอำพันอสูรเนี่ยคือการปรับแปลงกายเนื้อเพื่อทำให้ปรากฏการณ์สารพันที่คาชิโมะใช้พลังเวทของตัวเองเนี่ยสับเปลี่ยนได้ให้เกิดเป็นจริงขึ้นมาครับมันจะมีจังหวะที่คาชิโมะเนี่ยพยายามที่จะเอาฝ่ามือไปกระแทกหน้าสุคุนะครับสุคุนะหลบได้นะเออแต่เราก็จะเห็นว่าพื้นบริเวณนั้นเนี่ยมันก็ถูกทำลายไปครับอาจมองได้ว่าการโจมตีของคาชิโมะเองเนี่ยอาจจะไม่ต้องสัมผัสโดนตัวศัตรูโดยตรงซะทีเดียวก็ได้ครับแต่มันก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้เหมือนกันครับสามารถโจมตีลักษณะเหมือนกับพ่นลมหายใจหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็โจมตีใส่สุคุนะได้ครับอ่ะเอฟเฟกต์การโจมตีก็ถือว่ารุนแรงครับแต่สุคุนะนั้นหลังจากที่โดนโจมตีไปเนี่ยก็ยังมีท่าที ชิวๆครับแล้วก็บอกว่าโอ้โหโจมตีมาเนี่ยโอ้ยระเบิดเสียงดังจังอะไรประมาณนั้นนะตอนนี้คาชิโมะเองเนี่ยมีความเร็วที่เพิ่มสูงขึ้นจากการทำงานของสัญญาณไฟฟ้าในสมองคลื่นเสียงถูกปรับจูนให้เหมาะกับความถี่ธรรมชาติของสสารคลื่นแม่เหล็กนั้นรุนแรงพอที่จะทำให้สิ่งที่อยู่ในรัศมีสัมผัสนั้นระเหิดได้เลยล่ะครับในสภาวะแบบนี้กายเนื้อของคาชิโมะเนี่ยจะก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปครับแต่ในขณะเดียวกันหลังจากใช้อาคมนี้เสร็จแล้วเนี่ยร่างกายของคาชิโมะนั้นก็จะสูญสลายไปด้วยครับเรียกว่าไงเปรียบเทียบกับการ์ตูนนารูโตะก็เหมือนกับไก่ที่แม่งเปิดประตูแปดด่านอะไรประมาณนั้นครับยกระดับความสามารถทางด้านร่างกายที่เหนือชั้นเหนือขอบเขตกว่าความสามารถทั่วไปอย่างมากครับแต่การทำลักษณะนี้เนี่ยมันก็เป็นการฝืนร่างกายตัวเองอย่างสุดซึ้งครับเป็นพลังที่ต้องใช้ชีวิตตัวเองเข้าแลกครับหลังจากใช้พลังนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะหมายถึงความตายของตัวผู้ใช้เองด้วยนะครับคาชิโมะในร่างอัมพันธ์อสูรเนี่ยอัศจรสุคุนะเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตเหมือนกันครับคือสภาพร่างกายเดิมของสุคุนะนี่แม่งก็เยินในเยินอยู่แล้วครับแล้วต้องมาโดนคาชิโมะอัดแบบเอาจริงตั้งแต่แรกเริ่มเองเนี่ยสุคุนะในร่างเมกุมิเองเนี่ยมันก็ถึงขีดจำกัดแล้วนั่นเองครับทำให้ในท้ายที่สุดสุคุนะไม่มีทางเลือกครับเขาก็ต้องฟื้นฟูตัวเองอวตารร่างกลับคืนสู่ร่างที่แท้จริงของเขาเพื่อที่ต่อสู้กับคาชิโมะต่อไปนั่นเองครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะเก่งโหดเทพแบบคาชิโมะโดยที่ไม่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกเนี่ยแนะนำให้กินหมูเค็มหมูฝอยครับสามารถซื้อกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงตายแต่อย่างใดครับผมอร่อยด้วยนะซองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับตอนนี้ซื้อสามซองส่งฟรีจ้าเป็นโปรโมชั่นนั่นเองนะอย่าลืมทักไลน์มาสั่งหรือว่าจะทัก inbox มาสั่งก็ได้นะครับทุกคนอธิบายความสามารถของคาชิโมะครับคือต้องบอกว่าคาชิโมะในร่างอัมพันธ์อสูรเนี่ยคือมันก็เก่งขึ้นนั่นแหละครับผมอ่ะเบื้องต้นนะครับมันก็เหมือนกับเป็นการ buff พลังความสามารถทางด้านกายภาพด้วยนั่นเองครับก็เรียกว่าไล่อัดสุคุนะในร่างเมงูมิกันไปหลายดอกเลยทีเดียวเชียวครับแต่นี่ก็ต้องบอกว่าสุคุนะในร่างเมงูมิเองมันก็เยินแล้วไงครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ครับที่คาชิโมะเนี่ยมันจะสามารถอัดสุคุนะในสภาพที่มันเยินได้แล้วนะครับถ้าอยากรู้ว่ามันโหดจริงๆโหดมากแค่ไหนแบบโหดสมชื่อสมราคาหรือเปล่าครับว่ามันเป็นพลังที่แบบต้องเอาชีวิตเข้าแลกเป็นอาคมที่อุตส่าห์เก็บซ่อนเป็นไพ่ตายไว้กว่าสี่ร้อยปีเนี่ยถ้าอันนี้มันจะเจ๋งจริงครับมันต้องสามารถเล่นงานสุคุนะร่างจริงได้ครับซึ่งเราก็จะได้เห็นแล้วครับว่าสุคุนะร่างจริงนี่แบบโอ้โหพร้อมแล้วครับผมพร้อมสู้พร้อมรบแล้วนะถ้าคาชิโมะในร่างอัมพันธ์อสูรสามารถไล่เล่นงานแล้วก็ไล่ต้อนสุคุนะร่างนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับที่เก็บอาคมนี้ไว้สี่ร้อยปีเพื่อที่จะเอามาสังหารสุคุนะอ่ะนะมีคำอธิบายอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพลังนี้ครับมีการบอกครับว่าคลื่นแม่เหล็กรุนแรงพอที่จะทำให้สิ่งที่อยู่ในรัศมีสัมผัสนั้นระเหิดได้เลยครับนั่นแปลว่าการโจมตีของคาชิโมะเนี่ยมันจะสร้าง damage อย่างรุนแรงให้กับฝ่ายตรงข้ามครับถึงขนาดที่ว่าอาจถ้าสัมผัสฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยครับผมมันจะสามารถระเหิดฝ่ายตรงข้ามได้เลยอะไรประมาณนั้นครับผมคือโคตรโหดโคตรโกงครับแต่นั่นแหละถึงจะมีการอธิบายในลักษณะนี้ก็ตามทีครับแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นร่างของสุคุนะเนี่ยมันมีการระเหิดอะไรแต่อย่างใดครับก็เลยคาดว่า มันก็เป็นการโจมตีที่ใช้พลังเวทแล้วก็ใช้อาคมรูปแบบหนึ่งครับถ้าฝ่ายตรงข้ามป้องกันตัวเองด้วยพลังเวทอย่างนี้ครับมันก็คงจะลดทอนความเสียหายจากการโจมตีของคาชิโมะได้นั่นเองครับและคิดดูครับว่าสุคุนะที่ใช้ร่างที่แท้จริงในการต่อสู้เนี่ยพลังเวทมันจะมากมายมหาศาลกันสักขนาดไหนครับผมก็ยังรู้สึกว่าต่อให้คาชิโมะใช้ร่างเอาจริงกันสักขนาดนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เห็นวี่แววว่าคาชิโมะเนี่ยมันจะได้เปรียบสุคุนะตรงไหนครับแล้วก็ยังมองไม่เห็นวี่แววครับว่าความสามารถเท่าที่เราเห็นณตอนนี้ของคาจิโมะนะมันจะไปโค่นล้มแล้วก็เอาชนะสุคุนะได้ยังไงครับแล้วที่น่ากังวลเลยคือเรายังไม่รู้ข้อจำกัดด้วยครับว่าไอ้เจ้าคาชิโมะเนี่ยมันจะสามารถอยู่ในร่างนี้ได้นานสักแค่ไหนครับเรารู้แน่ๆอย่างหนึ่งครับว่าหลังจากใช้ร่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยคาชิโมะเนี่ยร่างกายจะสูญสลายก็หมายถึงความตายได้เลยครับและประเด็นคือมันจะทนอยู่ในร่างนี้ได้นานสักแค่ไหนวะ ถ้าเกิดว่าตายก่อนที่จะได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ใส่สุคุนะได้นี่จะเป็นอะไรที่เงิบมากนะคาจิโมะนั้นมันเจ๋งตรงที่ด้วยการที่พลังเวทของเขาเนี่ยมันมีคุณสมบัติไฟฟ้านะครับก็เลยทำให้อาวุธใหม่ของสุคุนะเนี่ยแทบจะทำอะไรคาจิโมะไม่ได้เลยครับเพราะว่าไอ้เจ้าอาวุธใหม่ของสุคุนะเนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีด้วยไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นครับมันก็เหมือนกับว่าความสามารถของคาชิโมะเนี่ยสามารถลดทอนการโจมตีของสุคุนะได้อย่างหนึ่งครับอาวุธใหม่ของสุคุนะถึงแม้ว่าจะโหดสัตว์รัสเซียแค่ไหนก็ตามทีครับแต่มันสร้าง damage ใส่คาชิโมะไม่ได้เลยครับอ่ะก็ถือว่าเจ้าเจ้ากันไปหักล้างกันไปครับพอถึงตรงนี้เนี่ยผมเลยคิดว่าไอ้เจ้าคาชิโมะเนี่ยครับมันก็คงเป็นแค่อีกหนึ่งคนที่มาให้สุคุนะตบนั่นแหละครับ คิดว่าน่าจะประมาณนั้นครับแต่ถ้าจะให้ดีหน่อยเนี่ยอาจด้วยการที่คาจิโมะมีคุณสมบัติสายฟ้าครับตัวคาจิโมะเองเนี่ยควรที่จะเล่นงานหรือว่าทำลายอาวุธของสุคุนะให้ได้นั่นเองครับอ่ะถ้าเกิดว่าสุคุนะสูญเสียอาวุธสุดโกงอันนี้ไปครับเวลาที่คนอื่นๆมาต่อสู้ในคิวต่อไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวคาจิโมะเองเนี่ยสามารถลดทอนความสามารถของสุคุนะไปได้บางอย่างครับทำให้คนที่จะมาสู้คนต่อไปเนี่ยมันจะได้ต่อสู้กับสุคุนะได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับก็หวังว่าคาจิโมะเนี่ยจะลดทอนจะตัดกำลังครับทำให้สุคุนะนั้นอ่อนแอลงอีกหน่อยบ้างก็ดีครับก่อนที่คนอื่นเนี่ยจะมาต่อสู้กับสุคุนะในคิวถัดไปนั่นเองอะนะอ่ะเพื่อนๆแล้วครับผมคิดเห็นยังไงครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันครับเพื่อนๆคิดว่าความสามารถของคาชิโมะนี้ครับจะทำให้สุคุนะเนี่ยตกที่นั่งลำบากได้สักแค่ไหนครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ